ครับผม
อ่าสวัสดีครับอ่าท่านผู้ชมนะครับวันนี้รายการ เอ ที Channel นะครับได้เดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับก็ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญแห่งหนึ่งของชาวสุโขทัยคือว่าวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ตรงกับวันลอยกระทงนะในเรื่องของการลอยกระทงมีตั้งแต่เรื่องอ่า พระร่วงนะครับอ่ายุคของพระร่วงที่อ่ามีการบันทึกไว้เรื่องของการลอยกระทงเรียกว่าพระราชีจองเปรียงนะครับ แล้วก็เดิมอาจจะมีคำว่าชักโคมด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันตัดชักโคมออกไปก็เลยจองเปรียงนะครับ ซึ่งเป็นการลอยกระทงอ่าเป็นศัพท์ในชั้นอ่าคำราชาศัพท์หรือเจ้าคุณนางใช้นะครับ ส่วนราษฎรทั่วไปจะใช้คำว่าลอยกระทงนะครับ วันนี้เราพาท่านมาดูบริบทของงานนะครับ อันนี้ ด้านหน้าก็คืออ่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่มากครับ วันนี้นะครับเรามาเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ อ๋อชื่อ ร้าน เสพงานศิลป์กินกาแฟลงนาบ้านไร่ Infinity Coffee อ๋อรอเตอร์นะครับสวรรคโลกนะครับโอ้โหน่าสนใจมาก อ๋อนะครับเรามาดูนะครับโอ้สสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้ผมโอ้ได้มาเจอร้านกาแฟที่ร้านเสพศิลป์นะครับ
ครับ อ๋อครับผม
วันนี้ดีใจมากเลยครับแล้วก็ทำไมต้องชื่อเสพศิลป์ตรงนี้ครับ
อ่าพอดี อ่าคำว่าเสพศิลป์เหมือนกับว่าเราเราเมื่อเราไป เที่ยวที่โรงนาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เป็นกลุ่มศิลปินอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีงานศิลปะมากมายคืออยากให้คุณเข้าไปเสพศิลป์ปุ๊บเหมือนเราก็ได้ไปลิ้มลองกาแฟที่นั่นด้วยไปชมงานศิลป์ไปดูงานศิลป์เนี่ยเหมือนว่าเสพศิลป์กินกาแฟแลศิลป์งานงานศิลป์ของศิลปินสวนโลก
อ๋อ สุดยอดมาก
ประมาณนี้ครับ
ตรงเมื่อกี้ผมได้ยินคำว่าโรงนาบ้านไร่ใช่ไหมครับที่พูดนี้คือเป็นยังไงฮะโรงนาบ้านไร่เนี่ยเผื่อได้ท่านผู้ชมมีโอกาสได้ไปสัมผัสได้บ้างครับ
ครับใช่ครับ อ่า โรงนาบ้านไร่ก็เป็นศูนย์รวมของ การทำงานศิลปะ
อืมครับผม
ศิลปะของกลุ่มศิลปินสวนกโลก
อืม
คือประมาณว่า เหมือนกับ มีไอเดียอะไรอะไรแบบมากมายเนี่ยเราก็ไปแชร์กันแชร์ประสบการณ์เอ่องานศิลป์
ครับ
โดยที่ว่ามีมีคุณสัญญาหรือลุงนกนะฮะแกเป็นคน
อ๋อ
ก่อตั้งมา
ครับ
แล้วก็เลยจับกลุ่มกันมาทำ ทำแบบงานศิลปะร่วมกัน
อืม
แล้วก็มันจะมีวันวันจันทร์เนี้ยวันวันจันทร์วันจันทร์ก็เราจะไปสอนสอนงานศิลปะให้เด็ก เรียกศิลป์สอนจันทร์
อืม สุดยอดเลยฮะ
ไปตามโรงเรียนประถมไปสอนให้อ่าความรู้กับเด็กนักเรียนการใช้สีการลงสีอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อเป็นเป็นงานศิลป์ที่กลุ่มตั้งขึ้นแล้วถ่ายทอด
ใช่ใช่ทำด้วยใจฮะทำด้วยใจ
ถ่ายทอดสู่ ทำด้วยใจอืม
ทำทำด้วยใจไปด้วยความรัก
ครับ อ๋อแล้วคือเป้าหมายเราคือกลุ่มเยาวชนกลุ่มเด็กอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมที่ที่ผ่านมามีเด็กๆมาร่วมเยอะไหมครับหรือเข้ามา
ก็โรงเรียนหนึ่งก็ตกประมาณสามสิบสี่สิบคนห้าสิบคนแล้วแต่ที่ว่าโรงเรียนเขาจะจัดมา
โอ้โหสุด สุดยอดเลย เออยักก็คือว่าเด็กกลุ่มนี้จะไปต่อยอดได้ในอนาคตโอ้โหสุดยอดครับ
ใช่ครับ แล้วเราเราได้เราได้เรียนรู้ว่าเออเด็กคนนี้มีแววไปทางศิลปะไหมอะไรไหมประมาณนี้
ครับอืม
มันก็เลยต่อยอดตรงจุดนั้น
ครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาคุยกับพี่อะไรครับชื่อพี่
ผมผมชื่อหนูครับ
ชื่อหนูนะครับผม
ครับผม
อ่ะตอนนี้พี่หนูกำลังตอนนี้มาอยู่ในงานลอยกระทงที่อุทยาน
อ่าคนสุโขทัย
อยู่ตรงไหนครับตรงที่ถ้าใครอยากมามาชิมตรงเนี้ยอะมาเจอ
อ่า ถ้า ถ้าอยากมาเที่ยวตรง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 จุดบริเวณเนี้ยของกินมากมายเลยนะครับผม
ครับ อืมครับผมเนี่ยฮะ
มันเป็นมันเป็น เป็นบูธของออบทฮะอบทสี่
อ๋อ อบทใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเลยจากลานพ่อขุนมานิดนึงก็จะเจอแล้วฮะ
อืมนะครับตรง
ใกล้ๆกับวัดชนะสงครามเจดีย์วัดชนะสงครามอยู่ด้านหลัง
ครับ เนี่ยถ้าถ้าถ้าใครมาก็จะเจออันนี้ท่านนี้เรียกว่า
อ่าตรงตรงทาง
ตะวันดอก
ตรงทางเข้าลานพ่อขุน
ลานมะขุนเนาะครับแล้วก็จะพอเดินเข้ามาก็จะมีอ่าที่ที่เรียกว่าดอกตะวันใช่ไหมตัวนี้
ดอกดอกตะเวนฮะดอกตะเวน
โอ้ดอกตะเวน <laughs> ดอกตะเวนนะครับซึ่งพื้นพื้นพื้นแถวนี้เขาเรียกว่าตะเวนเนาะตะเวนนะฮะ
ครับผมดอกตะเวน ครับผมแต่ที่นู่นไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร
อ่าปอ่าปงลาย
ตรงลาย
ถ้าถ้าเป็นขอมขอมสุรินทร์เรียกปงลาย
อืม
ครับปงลาย ครับตัวนี้ก็ด้านหลังนี่พอดีผมเจออ่าเจดีย์องค์หนึ่งที่อยู่อ่าถ้าใครอยากมาเจอตัวนี้ สัญลักษณ์อีกหนึ่งคือด้านหลังตัวนี้คืออะไรฮะ
อ่าอันนี้คือเจดีย์วัดชนะสงคราม
อ๋อมีที่มายังไงบ้างครับท่าน
เจดีย์นี่คือเป็นเป็นสร้างขึ้นเพื่อถวายให้แก่
พี่หนูครับ
อ่าพระอ่าพระร่วงครับพระร่วงพ่อ
อืมพระหลวง
พ่อขุนรามประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ
ว่าแกไป ไปรบชนะศึกเจ้าเมืองชอดมา
อ๋อเมืองชอดคือที่ไหนหรือ
ก็เลย ที่ตากครับผมที่ตาก
อ๋อที่ตากนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยพ่อขุนศรีก็เลยมาสร้างถวายให้แก่พ่อขุนราม
ครับ อืมชอดกับแม่สอดอันเดียวกันไหมฮะหรือยังไง
มันอยู่จังหวัดเดียวกันครับผมอยู่จังหวัดเดียวกันคือคือเมืองชอดปัจจุบันนี้คือจังหวัดตาก
จอดเดียวกันอ๋อ จังหวัดตากอืมครับผม
ครับ คือแม่สอดคืออีกที่หนึ่ง
เอาที่หนึ่งเนาะคนละที่กันนะครับครับผม
ครับ แต่มันจะออกเสียงคล้ายๆกัน
อืมครับครับ
ก็คือเลยเลยเลยจากตรงนี้ไปครับประมาณหกสิบเจ็ดสิบโล
ครับ อืมครับผม
เป็นเป็นเมืองตาก
เป็นตากแล้ว
ก็คงคิดว่าสมัยก่อนการยกทัพไปปราบศึกอะไรก็คือจะโดนเดินเท้าเดินช้างไป
อ่ามีช้างมีม้าเนาะมีคนอ่าอ่าครับผม
มีม้าไปใช่ พอเลยจากนี้ไปก็จะเป็นเมืองเมืองบางขลังแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกัน
อ่าครับผม
คือเหมือนแบบ มันเชื่อมต่อกันนะครับ
อ่าครับแล้วตัวนี้อ่าอีกหนึ่งที่มาสุโขทัยที่นี่เออศรีสัชนาลัยครับอยู่ไกลไหมครับ
ศรีสัชนาลัยอยู่ไกลจากนี่ไปประมาณเก้าสิบกิโลน่าจะนะ
อืมครับผม
ประมาณเก้าสิบเป็นเมืองเก่าเหมือนกัน
ครับ เมืองเก่าเหมือนกันเนาะ
เป็นเมืองเมืองลูกหลวงของที่นี่
ครับ
สมัยก่อนก็คือเป็นเมืองหลวงก่อนจะย้ายมานี่
เมืองหลวง อืมครับผมอ่าตอนนี้ก็คือท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่สุโขทัยไม่ใช่ที่เดียวนะครับมีหลายที่อ๋อมีหลายที่นะครับอ่าไมาจะเป็นศรีสัชนาลัยแล้วก็ใกล้ๆก็เมืองชอดนะที่ว่านะครับใกล้ๆอ่าตอนนี้
มีหลายที่ คือเมืองตาก
คือเมืองตากคนละจังหวัดนะครับแต่
อันนั้นคือเป็นเมืองประวัติศาสตร์เหมือนกัน
อ๋อครับผม
แต่แต่เป็นของอ่าตอนนี้เป็นประวัติศาสตร์ของพระเจ้าตาก
ครับอืม
พระเจ้าตากคือปีตาทัพยกทัพวนไปปราบพม่าครับเสร็จก็วนกลับมานี่มาพักแล้วก็ไปเข้าไปกรุงศรีเพื่อไปยึดแล้วก็เพื่อตัดประมาณเนี้ยครับจะไปเรื่อย
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ
ประวัติศาสตร์มันจะ ตกเป็นทอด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 ไป
อ่าครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนูมากนะครับผมก็นะฮะใครมีโอกาสเดินทางมาที่นี้ครับมาเสพศิลป์อ่าเสพศิลป์ของคนสวรรคโลกหรือสุโขทัยนะครับก็มาที่ได้เลยครับก็มาชิมกาแฟนะครับมาฟังเรื่องเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในอ่าสุโขทัยนะครับนะครับผม
ครับผม
ก็ อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินชมมีหลากหลายด้วยกันครับอ่าถ้าเรามาที่นี่นะฮะก็จะมีของกินนะครับอันนี้ทองม้วน สดมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับน่าสนใจนะอร่อยมากเนี่ยตัวนี้นะครับอร่อยมากนะครับเนี่ยเมื่อคืนชิมแล้วนะครับ อ่ะเรามาชิมนะครับผม แล้วก็มีของขายที่ระลึกมากมายนะครับอันนี้เป็นพวกขนม สวัสดีครับ อันนี้อะไรเอ่ยครับเนี่ย
เมี่ยงเมี่ยงคำ
อ๋อเมี่ยงคำอืมเมี่ยงสมุนไพรนะครับ อันนี้อันหนึ่งที่เขาขาย
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบบาท
ค่ะกระทงละยี่สิบค่ะ
อ๋อ อืมครับน่าสนใจมากครับ
เดี๋ยวขนมตาลออกค่ะ
อ๋อมี
ตาลแป๊บนึงขนมตาลกำลังนึ่งเนาะ
เอาแล้ว นมนมตาลนมตาลใส่มะกรูดนะครับ
น้ำอ้อยมะกรูดมะนาวผสม
<laughs> อ๋อ
mix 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 เอา mix เอา
น่ะนมตาลก็น่ากินนะเป็นเป็นเนี่ยตอนนี้ถ้าเรามามาที่นะอ่าอปทของไร่
ไล่ฟุ้งเฟื่อง
ไฟฟุ้งเฟื่องนะฮะอ๋อเมืองบางขลัง บางขลังฟุ้งเฟื่องนะครับมานะแต่มานะครับตอนนี้อยู่ใกล้ๆกับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อ๋อครับผม เออฟุ้งฟิ้งด้วยนะครับอ่าต้อง
ของของเราเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ ทำเป็นฟาร์มสเตย์ด้วย
อ๋ออยู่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 
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปในสวนหรือว่าไปในไร่เราเนี่ยนะ ก็จะสามารถที่จะ ทำกิจกรรม
ครับ
ดี ไอ วาย เกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็งานศิลปะ
อืม
งานศิลปะของเราก็จะมีอย่าง
โอ้สุด
ร่วมกับโรงนาบ้านไร่
อ๋อทำทำ
มีกลุ่มศิลปินของเมืองบางขังเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 แป๊บหนึ่งครับว่าพี่ชื่ออะไรครับผมยังไม่ได้จำชื่อ
เนื่องจากว่าเมืองบางขังแล้วเนี่ย เออ อ่าผมชื่อแดงยศวิชัยครับ
กับอันตัวนี้เมื่อกี้ผมนี้เมืองบางขลังนี้อยู่ตรงไหนผมผม
เมืองบางขังเนี่ยถ้า
เอา
ถ้าจะเล่านะครับก็คือ
ครับ
อ่าเมืองบางขังก็เป็นเมืองร่วมสมัยระหว่างสุโขทัยกับศรีสัชนาลัย บางขังจะอยู่ตรงกลาง
อ๋อ ตรงกลาง
นะครับเป็นจุดกำเนิดประเทศไทยเนื่องจากว่า พ่อขุนบางกลางห่าว หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยร่วมกับขุนผาเมือง
ครับ
นำพลมาตบกันที่เมืองบางขังนะครับ
อืม
แล้วก็ไล่ขอมสะบัดโขลำโพงที่ของเมืองสุโขทัยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะ
ตัวนี้คือเดิมคือเป็นขอมสวัสดิ์พงษ์อยู่ตรงนี้
ใช่ขอมสะบัดโขนะมันเรื่องอำนาจนะครับก็ใช่
อ๋อเรื่องอำนาจตอนนั้นครับ
ก็ยกยกทัพมาตีมามาไล่
มาไล่ขอมออกไป
อ่ามาไล่ขอมออกไป
อ๋อ
เมื่อเมื่อสำเร็จแล้วก็สถานสถาปนาพ่อขุนบางกังห่าวเนี่ยเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตณปัจจุบันนี้เราได้สร้างอ่า
อืม
รูป
ครับ
พระองค์ท่านนะครับที่เมืองบางขังที่เทศบาลเมืองบางขังนะครับสองพระองค์เลย
ครับ อืม โอ้
อันนี้คือทางความเรื่อง
อยู่ อยู่อยู่อยู่ไกลจากตรงนี้ไหมจากเอ่อจาก
อยู่ไกลตรงนี้ระหว่างนี้
ประมาณสักกี่กิโลครับ
อ่าประมาณสัก ห้าสิบกิโลเนาะ
อ๋อจากนี้จะไปเส้น สมมติจะไปบางขลังเนี่ยเอาไปเส้นไหนได้ครับไปเส้น
ไปไปเส้นตรงนี้เลย ทุกเส้นที่จะไปทางศรีสัชนาลัยหรือว่าทุ่งเสลี่ยม
อ๋อทุกเสร็จสิ้นเลยใช่ไหมครับตรงอย่างเดียวเลย
ใช่เขาเขาเรียกว่าแนวทนอ่าแนวถนน
อืม
พระล่วงว่าเถอะเนาะแนวถนนพระล่วงเพราะแนวถนนพระล่วงมันมันมันจะทอดยาวตั้งแต่ศรีสัชนาลัยลงไปที่
อ๋อเส้นพระร่วงครับผม
อ่ากำแพงเพชร
อ๋อครับครับ
นั่น พอมีเรื่องเล่าเรื่องพระล่วง
อืม
พระล่วงก็จะมีเรื่องเล่าระหว่างเส้นทางมีเรื่องเนี่ย เห็นไหมครับเบ้าพระล่วงก็มีเนี่ยเนี่ยจะมีเรื่องราวในนี้หมดเลยนะครับ
ครับ อ๋อเป็น ที่นี่ครับใครอยากมามารู้เรื่องประวัติศาสตร์
ครับ
ตรงมาตรงจุดนี้ได้เลยว่ามีหลายหลายบูธเนาะแต่ละบูธก็เป็นศิลป์นักศิลป์ทั้งนั้นเลยแล้วก็นักประวัติศาสตร์ให้ฟังนะฮะ
ตรงนี้ได้เลย ครับ เออ ใช่เพราะ เพราะที่นี่เป็นเมืองเมืองศิลป์เมืองหัตถกรรมเนาะเพราะว่าเมืองบางขังของเราเนี่ย
ครับ อืม
มีกลุ่มศิลปินกลุ่มใหญ่เราก็สามารถสร้างงานสร้างสรรค์
ครับ
พัฒนา ของจังหวัดเนี่ยให้ ให้เป็นเมืองสร้างสรรค์สู่สู่ยูเนสโกได้นะครับครับเพราะว่า
โอ้สุดยอดมากครับผม
เรามีความหลากหลายเรื่องการเกษตรก็เหมือนกันเพราะเราไม่ทิ้งเรื่องการเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงที่เราทำเนี่ยอย่างไร่พรมเฟื่องตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
ไร่พรมเฟื่องก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เราจับกลุ่มกันทำเกษตรอินทรีย์นะครับ
อืมครับ
ในเกษตรอินทรีย์แล้วก็คือทำอ้อยคั้นน้ำนะครับทำอ้อยคั้นน้ำเป็นเป็นอ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับ
อ๋อเนี่ย ครับ
เนี่ยเป็นอินทรีย์เลยก็คั้นน้ำออกมาแล้วก็ เนี่ยผลิตภัณฑ์อย่างยังยังเสาวรส
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
มะนาว
ครับ
มะเอ่อมะกรูดอะไรเนี่ยก็มาผสมเป็นน้ำ
ขอประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถ
น้ำอ้อยบวกไปเลย
อ๋อ
นะครับเจ้าของรถทุก
อันนี้อันนี้ผสมกันเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่
คัน
อ๋อ
ก็จะมีรสชาติที่
ที่จอดรถ
อ่ะเดี๋ยวผมอ่ะชิมสักแก้วหนึ่งครับ
ตรงบริเวณ
ได้ครับได้
เดี๋ยวอ่ะซื้อสักแก้วหนึ่ง
ที่จุดพลุนะครับ
อ่า ลองเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
<laughs> เฮ้ย
ที่จุดพลุ
อ่ะพี่โฆษณา
ลองสามเวอร์ชันเลย
อยู่
ครับ
นะลอง
ด้าน
โฆษณาให้ฟังหน่อยครับจะ
ลองสามเวอร์ชันเลย
ข้างสระ
อ่าสละ
อันนี้บวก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 เนี่ย
วัดศักดิ์ศรีนะครับ
<laughs> โอ้โห
ถ้าท่านไม่เคยกินเดี๋ยวจะรู้ว่า
ด้านนอกนะครับ
อันนี้
รสชาติ
ที่
มีอะไรบ้างมี
มันดี
มี
อะไรบ้างครับ
ขนาดไหน
การ
มี
อันนี้ก็จะมีมะนาว
ตั้ง
อ่ะมะนาวครับ
อ่ามะนาวนี่ก็ปลอด
ตั้งพลุ
ครับ
สารอยู่แล้วมะกรูด
ไว้นะครับรถของท่าน
มะกรูด
มะกรูดนะครับ
ได้ไปจอด
ครับ
สับปะรด
นะครับได้ไปจอด
เสาวรส
พืช
โอ้
ใน
ประจำถิ่นด้วย
สามอย่างเลยนะฮะ
บริเวณ
สับปะรด
ที่
โอ้
เนี่ยแหละ
จุดพลุนะครับกลัวรถของ
อ่าจากต้นไม่ใหม่เลย
ครับ
ท่านจะเกรงว่าเป็น
แล้วก็ผ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้
มี อันตรายนะครับ
แม่บ้านก็ทำเนาะ
อ่าโอเคครับผมอ่ะ
ขอให้ท่านไปขยับรถของท่าน
เราลองเลย เดี๋ยวท่านจะได้ลองชิม
ออก
โอ้สุดยอดครับตอน
นะครับ
ณจุด
นี้ผมรอดูผลไม้ที่สามอย่างผสมกัน
ที่จะต้องทำการจุดพลุนะครับ
ครับสามอย่างผสมกัน
ประชาสัมพันธ์ถึง
อ้อย
แล้ว
เจ้าของรถทุกคันนะครับ
มันก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่นำรถ
คือเป็นยาเหมือนกัน
จอดไว้
อืม
ทีนี้เรากิน
บริเวณที่จุดพลุ
กินอาหารให้เป็นยาอย่ากินยาเป็นอาหารก็คือเรา
นะครับข้าริมสระ พงศกรด้าน
อ๋อ
จะกินมันเนี่ย
นอก
เอา
เป็นเครื่องดื่มด้วย
นะครับ ขอให้ท่านไปขยับรถของท่าน
เอาอย่างนี้ถ้าถ้าผมพี่น้องจากอีสานมาเนี่ยอยากจะมาดูงานต่างๆเนี่ย
มิฉะนั้นนะครับรถของท่านจะเกิดอันตรายจากการ
ได้ครับได้ครับ
ต้องมาติดต่อที่ใครยังไงครับ
จุดพลุได้นะครับขอบคุณครับ
ติดต่อผมได้เลยครับผมชื่อแดงยศวิชัยเบอร์โทรก็คือศูนย์
อ๋อ ครับ
เก้า เจ็ด เก้าสองศูนย์ห้าเก้าหก
อ๋อเบอร์นี้เลยนะครับ
สามตามนี้เลยนะครับ
อ๋อนะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องอีสานหรือพี่น้องจากทั่วประเทศนะครับอยากมาเที่ยวสุโขทัยมาอยากศึกษาดูงานที่นี่มาติดต่อพี่ได้เลยนะครับ
ครับ ชื่อแดงครับติดต่อผมได้เลยครับโดยตรงได้เลย
ชื่อแดงนะครับ อ๋อ
ประชาสัมพันธ์
ครับผม
ครับผม
อีกครั้งนะครับถึงเจ้าของรถทุกคัน
เป็นประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองบางขังโดยชุมชนนะครับ
ที่จอดรถไว้บริเวณ
อ๋อก็คือตัวนี้มีดูเรื่อง
ครับ
ที่จุดพลุ
การเกษตรดูเรื่อง
เรื่องการเกษตร
นะครับที่เป็น
ครับหลัก
เรื่อง
บริเวณลวดหนามที่กั้น
เรื่องศิลปะ
ๆอืม
ไว้
หัตถกรรมอะไร
ท่านนำรถ
ครับ
ต่างๆนะครับแล้วก็
ไปจอดนะครับ
ครับ
การเกษตรเรื่องอินทรีย์อะไรต่างๆ
ขอให้
ครับ
แล้วก็
ท่านนำรถออกเพื่อ
มีภูมิปัญญาเกี่ยวกับ
ป้องกันการเสียหายของรถของท่านนะครับ
เรื่อง โบราณสถานโบราณวัตถุที่นี่จะเป็นแหล่งโบราณสถานวัตถุที่แหล่งใหญ่เหมือนกันนะครับ
อืม เมื่อ เมื่อกี้ผมได้ได้ยินพี่แดงพูดถึงเรื่องของตั้งแต่อ่าขุนบางกลางหาวที่เรามาโอนั่นคือต้นกำเนิดของปราสาทหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะ
ครับ เออ นั่นแหละ อันนั้นต้นคือเขาเรียกว่า ต้นกำเนิดประเทศไทยด้วยซ้ำครับเพราะว่า
อ๋อครับผม
เป็นปฐมกษัตริย์
อืม
แรกๆของสยามเลยดีกว่าก่อนจะเป็นประเทศไทยเนาะ
อ่าครับผม อืม
เขาบอกว่าถ้าไม่มีสุโขทัยเนี่ย
ครับ
ไม่มีเมืองบางขังเลยนะถ้าไม่มีเมืองบางขังไม่มีสุโขทัย
อ่า
ถ้าไม่มีเมืองบางขังไม่มีอยุธยา
ครับ
ถ้าไม่มีเมืองบางขังไม่มีกรุงรัตนโกสินทร์ไม่มีธนบุรี
อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีประเทศไทยในวันนี้
อ่ะ เอาอย่างนี้
ครับ
ผมผมได้ยินคำหนึ่งที่พี่พูดมาไอ้ขอมสะบาดขนลำโพงใช่ไหมเมื่อกี้
ครับครับ
คือคือเป็นใครนะตัวนี้
อ่าก่อนสะบัดสุโขลำโพงก็คือตอนนั้นเป็นขอมที่รับอิทธิพลตอนนั้นมีอิทธิพลในการ
คือพอคร่าวๆนะ อ่าผู้ขอม อืม อ๋อครับผม
ที่นี่มากเลย
อันนี้แก้วกี่บาทครับ แก้วสามสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวนะ
ออเดอร์ก่อนเนาะ <laughs>
ออเดอร์ก่อนครับออเดอร์ก่อนครับผม อ่าสิบบาทนะครับผมโอเค
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็คือน้ำอ้อยสด มีเสาวรสมี